วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมของคนไทยครับ ใช่ครับ เป็นเกมที่ได้รางวัล Game of the Year จากเวที บี ไอ ดี ซี Award ปี สองพันยี่สิบห้า นะ ตัวแนวเกมเนี่ยจะเป็นแนว Anime RPG กึ่ง Auto Battle นะ ชื่อเกมก็คือ Regulus The Advent ครับ ย้ำเกมนี้เกมคนไทยนะคุณ ส่วนเรื่องงาน art ต่างๆ เนี่ย เอาตรงๆนะ ผมว่า art ทู ดี เนี่ยน่ารักมาก ส่วนตอนใน gameplay เนี่ยอ่ามันจะดูโอ s คูลนิดนึงมันจะเป็นตัวจิบิจิบิน่ารักน่ารักครับ ลองเล่นไปแล้วนิดๆหน่อยๆก็เลยจะมาแชร์ให้ว่าเฮ้ยเกมมันโอเคเลยนะ อยากให้มาสนับสนุนเกมคนไทยกันเยอะๆนะครับ โดยเรื่องของตัวละครเนี่ยมีมากมายหลากหลายสไตล์มากกว่า ยี่สิบห้า ตัวละคร แล้วก็จะมี content ให้เล่นเยอะมากตั้งแต่เนื้อเรื่อง ตะลุยด่าน ตีบอส พี วี พี ไต่หอมมีหมดเลยนะ ส่วนหัวข้อที่คุยเนี่ยก็มีตามนี้เลยสนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษกดกระโดดไปได้เลย แล้วเกมนี้บอกเลยว่ามีอีเวนต์แจกกาชาโคตรเยอะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มเลยครับ เดี๋ยวมาแนะนำระบบต่างๆในเกมก่อนนะครับ เอาเรื่องระบบการต่อสู้ ด้วยความที่เกมเป็นกึ่ง auto battle ฉะนั้นมันจะเป็นตัวละคร สี่ ตัววิ่งไปตามด่านตีมอนแล้วก็ตีบอสครับ มี skill ให้กดเองอยู่ตรงด้านนี้เลย จะเรียกว่า flash skill นะครับ จริงๆ เดี๋ยวเกมสอนไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เล่นยากอะไรเลยครับ หรือคุณจะกด auto แบบที่ลุงกดก็ได้ครับ ลิงอยู่ได้สบายมาก แต่ต้องเข้าใจว่า auto เนี่ยมันจะใช้ skill ทุกครั้งที่มันวน cooldown ขึ้นมาเต็มเลย มันจะไม่ค่อยเหมาะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว heal มันไม่ดองไว้ให้นะครับ ตรงนี้ก็หวังว่า dev จะฟังแล้วก็อาจจะเซตเป็นเปอร์เซ็นต์หรือให้พวกผมเซตเปอร์เซ็นต์ heal ได้อะไรแบบนี้ เพราะว่าณปัจจุบัน heal เต็มแม่ม heal เลยไม่ดองครับ แล้วก็จะมีพวก cross skill ต่างๆ ที่จะมีโอกาสออก เช่นเวลาเรากดพวก flash skill ส่วนพวกตัวละครที่เป็นคู่หูกันเวลาจัดทีมเนี่ยมันก็จะออกค่านี้ครับ แล้วก็มันจะออกเป็นเปอร์เซ็นต์ตาม stat assist นะ ฉะนั้นดูที่เปอร์เซ็นต์ assist ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีพวก skill กดเองที่จะเรียกว่า Machina skill อันเนี้ยจะต้องใช้ เอ็ม พี ที่ได้จาก flash skill แล้วก็ cross skill นะครับที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้นั่นแหละเรื่องของการต่อสู้จริงๆมีแค่นี้เลยครับ ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะแยกกันนะครับ มันจะมีเนื้อเรื่องหลักแยกกับสำรวจครับทำให้เวลากดเข้ามาหรือจะย้อนดูเนี่ยสามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เราสามารถกด skip ได้นะ แล้วเขาก็จะมีสรุปมาให้แบบที่คุณเห็นในจอเลยครับ ฉะนั้นคุณ skip ได้ คุณลิงได้ อ่านแค่สรุปได้ครับ ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็จะมีการต่อสู้โดยที่เกมจะล็อกทีมมาให้เลยทำให้เราสามารถ enjoy ได้กับเนื้อเรื่องแบบเต็มที่ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าโอ๊ยตายแล้วตัวเราจะไหวไหมเนี่ยเราต้องอัพตัวก่อนหรือเปล่าบ้าจริงอ่ะมันผ่านเนื้อเรื่องได้เลยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องซีเรียสในเรื่องนี้ครับแล้วจะมีตัวฐานทัพให้เข้าไปเดินเล่น คุยกับตัวละครเพิ่มความสัมพันธ์ ซึ่งเราสามารถเลือกตัวละครของเราเองได้นะครับแล้วก็ไปคุยกับอีกตัวหนึ่งอย่างใน footage ที่เห็นเลย มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ของเฉพาะคู่นั้นๆไปเลยนะครับมันจะบวก stat แยกกันนะ ส่วนเรื่องของแจกใช่ครับที่เป็นสิ่งที่คุณอยากจะรู้ที่สุด login เปิดเกม มันจะเป็น login สิบสี่ วันนะครับมีให้ทั้งตั๋วกาชาตู้ถาวรและตู้ limited เลย แล้วก็จะมีพวกสกุลเงินในเกมทั้งเพชรแล้วก็เงินเอาไว้ให้คุณใช้ด้วย ส่วนเรื่องรางวัลเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น login รายวันเหมือนกันทั้งหมด เจ็ด วันครับ จะได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ ชื่อลูซิลถามว่าดีไหมเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งครับ ส่วนพอถึงวันที่ หก ก็จะมีเศษให้เลื่อนขั้นด้วย แล้วก็มีตั๋วตู้ limited อีกแล้วครับผม รวมแล้วเนี่ย สี่สิบใบ นะแล้วก็จะมีเริ่มต้นแจก เอส เอส อาร์ ฟรีไปเลยตามระบบสอนเล่นครับตัวนี้จะชื่อ ทีโอดอร่าครับเป็นตัวธาตุไฟสีแดงเป็น damage แนวหลังนะครับแรงนะครับใช้คำว่าเอามาเป็นตัวแบกได้เลยยาวๆในช่วงแรกเอาจริงๆนะจากที่ลุงลองเล่นมาตอนนี้ลุงยังใช้อยู่เลยส่วนตู้เริ่มต้นเนี่ยก็แจกอีกครับมันจะมีการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ สีทองสุ่มได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจแล้วก็เลือกหนึ่งตัวครับแล้วก็จะการันตีตัวม่วงระดับ เอส อาร์ สามตัวด้วยง่ายๆคือเกมแจกหมดครับตัวธรรมดาตัว limited แล้วก็ เอส เอส อาร์ อีกตั้งสองตัวนะเริ่มกันแบบสบายๆเลยต่อไปคือการแนะนำตัวละครที่คุณควรจะเลือกจากตู้เริ่มต้นครับตรงนี้เห็นต่างได้นะครับใครที่เคยเล่นแล้วหรือว่าปัจจุบันเล่นอยู่เนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างแนะนำเพื่อนๆได้นะแต่อันนี้เอาที่ลุงแนะนำแล้วกันจากตู้เริ่มต้นที่การันตีทอง เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวแล้วก็ม่วงสามตัวเนี่ยมันจะมีตัวตามนี้เลยครับที่คุณเห็นในจอเลยส่วนตัวลุงนะคืออันนี้เป็นนิสัยเลยก็ว่าได้ครับจะชอบให้เลือกตัว support หรือ healer มากกว่าครับฉะนั้นรู้เลยนะว่าลุงแนะนำอะไรเดี๋ยวเรามาส่องพวก skill แล้วก็สายของตัวละครว่ามันมีอะไรแต่นี่ไม่ลง detail ให้ลึกนะครับเอาแค่สั้นๆจะพูดแค่ตัวที่น่าสนใจแล้วก็น่าสุ่มในมุมมองของลุงนะแล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้พูด skill เพราะว่ามันก็ดูแล้วไม่สำคัญมันเหมือนแค่ทำ damage เฉยๆซึ่งเกมแจกตัวแบกเรามาก่อนแล้วนะเอาตัวแรกครับล็อกหรือพี่เสือขาวเออหมีขาวดูไม่ออกเป็น guardian หรือเอาง่ายๆคือเป็นแทงครับแล้วก็ใช่ครับแทงตัวเดียวในตู้เลย flash skill จะเป็นการทำ damage หมู่สามเป้าในพื้นที่วงกลมส่วนตัว passive เนี่ยคือเวลาที่พรีแกตายแกจะอมตะเหลือเลือดไว้หนึ่งแล้วก็เด้งโล่ขึ้นมาตามค่า defense ของตัวเองครับตราบใดที่โล่ไม่หมดเนี่ยแกก็จะไม่ตายครับแต่แต่ได้ครั้งเดียวต่อการต่อสู้นะคุณแล้วก็จะมี Machina skill ที่จะเสกโล่ให้ทั้งตี้ตามค่า def ตัวเองด้วยส่วน combat skill เนี่ยจะสามารถยั่วยุก็ครับตัวแทงครับผมต่อไปคือคริสเป็นน้องผมฟ้ามีเขาเป็น support ครับตัว flash skill เนี่ยจะวางบ่อทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูในบ่อเนี่ยติดสถานะอ่อนแรงครับส่วนตัว passive คือศัตรูที่ยืนในบ่อจะโดนลดค่าแม่นยำหรือค่า เอ ซี ซี แล้วก็จะ heal เพื่อนๆพร้อมกับ buff เอ ที เค แล้วก็ Critical Damage ให้ด้วยส่วนตัว Machina skill คือเพิ่ม Critical Damage ให้ทั้งตี้ ยี่สิบ วิคือเป็น support ที่ heal ได้ buff ได้และ debuff ได้ครบมากๆต่อไปนารุครับเป็นชนเผ่ากระต่ายและใช่ครับเป็น support เหมือนกันตัวนี้ flash skill เนี่ยจะทำให้ฟ้าผ่าใส่ทุกคนยกเว้นตัวน้องครับแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายแล้วก็ค่อยฮิวครับอ่างงงงฟ้าผ่าทุกคนหมายความว่าเราด้วยครับศัตรูด้วยครับแล้วก็ฮิวครับแต่ว่าจะฮิวแค่ทีมเราทีมศัตรูจะไม่ฮิวนะครับไม่งั้นไม่รู้จะใส่เข้ามาทำไมในจังหวะนี้ส่วนตัว cross skill เนี่ยจะใช้แส้สายฟ้าฟาดใส่ศัตรูสามเป้าแล้วก็ stun หนึ่งวิครับ passive คือเวลาที่น้องใช้ skill สอง skill ที่พูดไปเมื่อกี้นี้จะมีการแถม damage ใส่ตัวที่อยู่ใกล้กับน้องที่สุดส่วนตัวมาคีน่าเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม ซี ซี up ให้คู่หูพูดง่ายๆคือทำให้แปะสถานะง่ายขึ้นครับเป็นตัวที่อยู่แล้วอยู่ใน พี วี พี ดูดีครับเพราะว่ามัน stun ได้มัน heal ได้ทำ damage ใส่พวก assassin ที่มันล้วงหลังได้ด้วยครับก็เลยตอบโจทย์ในเรื่องนี้เพราะว่ามันจะเข้ามาใกล้ตัวน้องไงต่อไปคือโนราครับตัวนี้จะเป็นอาเจครับผมเป็น Enforcer อ่าถ้าให้แปลเป็นไทยคือเป็นตัว ดี พี เอส ระยะใกล้ละกันครับตัว flash skill จะทำ damage เป็นเส้นตรงแค่นั้นเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกดดาวแต่ว่าถ้าเกิดคุณปลดดาวแล้วก็มันจะการันตี cri และก็จะบวก critical damage ครับถ้าเกิดว่าศัตรูติดเปราะบางอยู่ถึงจะติดนะต่อไปคือ Combat Skill จะทำ damage เป็นรูปพัดครับเอ่อจริงๆ คุณจะเรียกว่ากรวยก็ได้เอาที่คุณชอบครับผม แล้วก็มีโอกาสแปะเปราะบางด้วยครับ หมายความว่า combat ก่อนแล้วค่อยแฟดสำหรับคนมีดาวนั่นเอง ตัว passive เนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนโจมตีจะได้ stack สำหรับการลดความเสียหายให้ตัวเองครับ stack อยู่ที่ แปด วินาที ความดีคือมันซ้อนได้ ห้า stack เท่ากับอึดถึกทนครับ ส่วนตัวมาคิน่า skill คือบวก defense ให้กับคู่หูครับ ในมุมมองลุงมองว่ามันเป็น ดี พี เอส ที่มันค่อนข้างครบเครื่องด้วยตัวเองอะไม่ต้องพึ่งคนอื่นเท่าไหร่ เพราะว่ามันชงเองได้ มันเล่นเองได้ มันถึกด้วยก็เลยดูแล้วมันออราวมากๆตัวหนึ่ง ส่วนตัวอื่นเนี่ยคือมันเป็น ดี พี เอส แบบ ดี พี เอส ดี พี เอส ไปเลยไง ก็เลยจะไม่ได้พูดถึงเพราะว่ายังไงเกมแจกทิโอดอร่าไปแล้วอะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเอาตำแหน่งอื่นน่าจะทำให้เล่นเกมได้ง่ายกว่า มาครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับหมู่เฮาเปิดกาชาครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยระบบกาชามันมี สอง แบบนะ แบบที่ หนึ่ง คือคุณไม่เชื่อมั่นในดวงของคุณครับ มันจะการันตีได้ตัวหน้าตู้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใน หนึ่งร้อยสิบ roll ครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือผมดวงดีอะครับพี่โทษทีจะมีโอกาสการันตีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นตัวหน้าตู้ครับ แต่ว่าการันตีออก เอส เอส อาร์ จะอยู่แค่ แปดสิบ roll แค่นั้นเอง ฉะนั้น <laughs> โซๆนะทุกคน ต่อไปมาคุยเรื่อง skill ของตัวละครหน้าตู้ที่ลุงจะเปิดก่อนครับ ก็คือน้องโมมิจิครับสำหรับตัว skill Flash เนี่ยจะทำให้ถ้าโอจิบะได้รับ buff ใบไม้ร่วงครับ ไอ้ buff นี้จะทำให้การโจมตีทั้งหมดของโมมิจิเกิดซ้ำขึ้นมาได้ครับ และทำความเสียหาย หนึ่งร้อยสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ และความเสียหายที่เกิดขึ้นซ้ำทุกอันเนี่ยมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะติดอีกทีหนึ่งนะครับ แม่งจะ triple attack ได้อยู่แล้วตอนนี้ สรุปง่ายๆคือถ้าคุณดวงดีแบบดวงดีจริงๆ สามทีครับ ต่อไปคือตัว skill passive ครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่โมมิจิมี buff ใบไม้ร่วงที่คุยไปเมื่อกี้นี้ จะได้รับค่าหลบหลีก สิบห้า แล้วก็ได้ crit rate อีก แปดเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปตัว skill Cross ครับ เวลาที่โมมิจิโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง จะทำความเสียหาย สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ ครั้งครับ และทำได้สูงสุดที่ สาม เป้าหมาย ระหว่างที่ใช้ skill นี้เนี่ย crit dam บวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ต่อไป skill combat นะครับ ตัวโมมิจิจะเลือกเป้าหมายที่ใกล้ตัวที่สุดในระยะ สี่ร้อย unit แล้วเข้าโจมตี แต่พอใช้จริงเหมือนเขียนเทคผิดครับ มันโดดไปล้วงตัวไกลสุด ส่วนเรื่อง damage เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ หลักๆ คือเอาไว้เคลื่อนที่นั่นแหละครับ ส่วน skill มาคีน่านะครับ ก็คือคู่หูจะมี crit rate บวก สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินาทีครับ จะมีค่าใช้อยู่ที่ สาม นะ มาเดี๋ยวลุงเปิดแบบการันตี หนึ่งร้อยสิบ roll ก่อน เริ่ม ตอนแรกเราต้องไม่กดข้าม ขอดูแอนิเมชันแป๊บ เออมันดูสีม่วง ดูไม่มีอะไรทองทอง และก็ดูไม่มีอะไร กดแล้วก็ดูไม่มีอะไร แต่ทำไมมันประกายสีทอง โอ้ยงง เกมนี้ดูยังไงก่อน เฮ้ย ออกมาเป็นลุง แล้วก็ออกมาเป็นลุงอยู่ แล้วก็ขึ้นเสาไป แล้วก็แตกออกมาโป๊ะ แล้ว แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าได้ทองหรือเปล่า ภาพไม่น่ามี อาการชัดเจน โอ้เรียบร้อย อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันแล้วกันครับว่ามันออกทองกันหน้าตามันเป็นยังไง ไปต่อเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบใช้เพชรนะใช้เพชรนะตั๋วฟรีหมดแล้ว สังเกตแป๊บ จะคลิปแมม ครับ สูตรสคริปต์ใช้ไม่ได้นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ skip โหลด ปั๊บ แห้งแก๊บ ต้องมีสักพันสองพันสามพันบาทมันไม่ออก เฮ้ยนี่มันมีออร่าแสงข้างบนปะ ยังไงดีข้ามแล้วกัน ฮึบเรียบร้อย แตก เออ เกมนี้เขาไม่เรียกผมแน่เลยว่ะ ตาละ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เป๊ะดูไม่มีอะไรแตกต่างแต่อย่างใด การ์ดที่ถือก็เป็นใบสีม่วงอือและออกตัวหัวม่วงเรียงกันขนาดนี้ ไปเปลี่ยนโลโก้ช่องเป็นสีม่วงดีไหมนี่ ไหนดูแสงใหม่ และสีม่วงและการ์ดสีม่วงขอบคุณพระเจ้า ลุงสุดตู้ลุงได้กินเดี๋ยวหกสิบโลนี่มันเลยครึ่งทางมาแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับถ้าเรามีความเชื่อพี่ตูนได้กล่าวเอาไว้เราก็มีความเชื่อต่อไปไม่ออก ยังม่วงเหมือนเดิม และใช่การ์ดสีม่วง อืม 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 ยัง ยัง ยังง่วงอยู่อีกโอ้ย เฮ้ยมันท่อมันท่อ เฮ้ยทำไมประกายมันดูแปลกๆอ่ะไม่แปลกปกติม่วงเหมือนเดิม ครับ ครับ การันตีแน่ๆ พิวสุดปอกจังหวะนี้ และสีคือม่วงและม่วง โอ้ย อ๋อล่อไปร้อยอันนี้การันตีแล้วนะฉะนั้นเดี๋ยวดูแอนิเมชันนะ มันมันต้องมี something แตกต่างแหละผมว่า อันนี้ไม่แตกต่าง อันนี้ไม่แตกต่างแล้วก็การ์ดม่วงเหมือนเดิม แล้วถ้ากดอ๋อกดมันจะมีแทรกๆมาผู้ชุกผู้ชุกเมื่อกี้นี้ แค่นั้นปะ ที่เหลือดูดูเหมือนเดิม ไม่สุดท้ายเอ้ยก่อนโลไว้ก่อนการันตี ป๊าด เบิร์นป่ะแถมป่ะเฮ้ยโอ้โหมันโหลดนึกว่าแถมโอ้ย เอาเป็นว่าลุงออกก่อนการันตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซอฟพิตี้อยู่ที่ร้อยสี่โลมั้งครับไม่รู้ลุงได้ร้อยสี่อ่ะมาดูเรื่องระบบ C หรือว่าระบบดาวของตัวละครตัวนี้ก่อนนะคือเกมนี้เนี่ยเวลาได้ตัวมามันจะมาเป็นแบบดาวหนึ่งหรือว่าปลดหนึ่งมาเลยเรียบร้อยนะแล้วมันจะเต็มที่แค่ห้าเท่านั้นนั่นหมายความว่าที่ผมกดคลิกอยู่ตอนนี้มันคือดาวสองครับมันคือตัวที่สองก็คือดาวสองเลยนะเปิดแค่ห้าตัวคือตันแล้วส่วนดาวสองตัวนี้เนี่ยเวลาที่จ่ายท่าที่พุ่งเข้าไปนะครับที่เขียนว่าไกลสุดแต่ตัวไปไกลสุดอ่ะอืมจะสามารถสตันได้วิหนึ่งครับก็เลยเอ่องั้นไปดาวสองก็ได้เอาไงดีดาวสองคือเอาตรงๆนะคือลุงก็เซียนไงเมื่อกี้มันออกก่อนแค่นิดเดียวเหมือนมันไม่เท่พอเอาตู้ไม่การันตีแม่มเลยแล้วกันไปเริ่มปฏิบัติสิบโลออกรู้เรื่องปั๊บ โหลดนานซะด้วยโหลดนานซะด้วยแต่คิดไปเลยเรียบร้อย ให้เรากลับไปตู้เดิมดีไหมนี่ โอ้ย ออกไหมยังเอาไหมผมการันตีเลยเดี๋ยวผมออกที่เจ็ดสิบสี่ และดูจากทรงหลุดเลทด้วยตอนนี้สามสิบผ่านไปสี่สิบ นิ่ง ห้าสิบ ไม่นิ่งไม่นิ่งแหละไม่นิ่งไม่นิ่งนิ่ง หกสิบ ไม่นิ่งไม่นิ่งไอออกอุ้ยหลุดเลท โอ้ยเอออย่างน้อยออกวะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกเอาเป็นว่าออกเอาเป็นว่าออกเฮ้ยโอเคอยู่ลุงถือว่าดวงใช้ได้เท่ากับว่าเราเปิดแล้วถ้าเราสักห้าสิบโลแล้วเราออกอีกตัวเนี่ยเท่ากับเหมือนเราได้สองตัวใน ใช่ในการันตีเดียวกันเลยนะฉะนั้นเป้าเราต้องกดให้ออกในห้าสิบนะครับส่วนโอกาสในการได้ เอส เอส อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะส่วนโอกาสรวมในการได้ เอส เอส อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในการคัดเลือกแปดสิบครั้งแล้วมันก็มีการันตีสรุปคือมันมีการันตีนั่นแหละครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดต่อเลยลุงว่าออก สิบห้า ป้าแถม แถมอะไรแล้ว ยี่สิบห้า เฮ้ยโอ้โหตัวใหม่เฉยๆไอ้เราก็ตกใจ สามสิบห้า ฮึบ ครับ สี่สิบห้า อ่ะถ้าสิบโลนี้ออกเท่ากับเราเปิดหนึ่งร้อยแล้วได้สองตัว เท่ากับเท่ากับ ไม่ออกถ้าสิบโลนี้ออกเท่ากับเราเปิดการันตีตู้ข้างบน ครับไม่ออกกูโดนการันตีแน่ๆ ห้าสิบแถมตัวหลุดเลท ไอ้ออกอู้ยเรียบร้อยวัยรุ่น เท่ากับว่าเราขาดทุนแค่สิบโลแต่ว่าเราได้สองตัวก็เหมือนเราเปิดแล้วเราได้แถมตัวหนึ่งอะครับสิบโล โอเคเลยนะ โอเคเลยนะ เท่ากับว่าเราได้แถมนะ จากร้อยสิบแทนที่จะได้หนึ่งตัว เราไปกดตู้นั้นเราก็ร้อยยี่สิบเราได้สองตัวนะ หลุด rate ก่อนเฮ้ยโอเค ถือว่ามือลุงยังถือว่าใช้ได้อยู่ในรอบนี้ ก็ใครเปิดกาชากันแล้วเป็นไงก็แวะมาขิงดวงลุงกันได้ ส่วนเรื่องระบบอื่นๆ เช่นไต่หอ พี วี พี ตีบอสเนี่ย เดี๋ยวแนะนำไล่ไปรายอันเลยนะ เอาแนะนำระบบ พี วี พี ก่อน คือเกมนี้จะเป็นการไต่ให้แต้มมันลดลงจนไปถึงอันดับหนึ่งครับอ่างง ใช่ครับไต่ให้ลดลงครับ เวลาสู้เนี่ยก็จะกด Flash Skill ไม่ได้นะครับ ส่วน Machina Skill เราสามารถ set up auto ได้ครับ ว่าเอ้ยจะให้ตัวไหนใช้ก่อน หรือว่าจะไม่ใช้ไปเลยอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูตอนสู้กับคนแล้วกัน ก็เหมือนกันแหละ ที่ตัวเขาปั้นมาแล้วนะ แต่เขาเลเวลเยอะกว่าลุง ฉะนั้นก็นิดนึงครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ลุงมีตัวใหม่หน้าตู้คือน้องโมมิจิ เอาไว้ล้วงหลังครับ มาครับ ถึงเวลา พี วี พี โชว์ตัวหน้าตู้เลเวลเขาเยอะกว่าเราแต่ไม่เป็นไรเรามีตัวหน้าตู้ปลดสองโดนลุงแน่ๆคูณสองแป๊บ เกมมัน slow life น่ะ ป๊าบป๊าบอย่างนัว เห็นไหมผมบอกแล้วมันกระโดดตัวไกลสุดแทนที่มันจะตีตัวใกล้อย่างที่เขียนอันนี้เทคมันผิดนะ ข้อดีคือมันล้วงตัวหลังได้เหมือนเป็นตัว assassin นั่นแหละโอ้โหเลขเสือสะใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลขเสือสะใจ ซ้ำอีกหนึ่งทีเอบเอบอาการไม่ดีนี่ถ้าผมไม่มี ซี สองผมแตกไหมเนี่ย โอ้โหภาพชัดว่ะ ถ้าไม่มีดาวสองผมน่าจะแพ้นะเนี่ย คือพอมีเราโดดมาล้วงตัวหลังเขาก่อนได้ไง แล้วเรา stun แปะไปก็โอ้โหมันหิวสู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อาการไม่ดี อาการไม่ดีไหนบอกโชว์ตัวหน้าตู้ กลับมากลับมา ตาย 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 มันหรือเราตาย เรียบร้อยเราตาย โอ้แต่มันยื้อได้นานอยู่นี่หว่าข้างหลังเราเลยยังแน่นอยู่ โอเค โอ้ยงี้ชิวแล้วครับ เข้าสู่เทศกาลฮิวชนฮิวโอ้โหตายวันไหน ตายวันไหน ตายวันนี้ ตายวันนี้ นี่ดีนะว่าตัว damage ลุงรอดมาตัวหนึ่งไม่งั้นคือฮิวตีกันรอหมดเวลาสัมผัสสิ่งได้ ยังไงดี ลุง skip ไปเลยแล้วกันเอาเป็นว่าแมตช์นี้ลุงชนะแน่นอนลุง confirm ครับ
当然の結果よ。
ส่วนตัวแต้มนะครับจากการลง arena เนี่ยก็จะเอามาแลกของได้ตามที่เห็นเลยนะ ในร้านค้าหลักๆที่หน้าแรกก็จะเป็นตั๋วสุ่มกาชา เอส เอส อาร์ แล้วก็ตัว limited ต่อไปคือระบบตีบอสครับ อันเนี้ยมันจะแบ่งออกแล้วกันเอาอันแรกก่อนคือทะลวงอุปสรรคคือแค่ตีเก็บกล่องหิน rune ครับจบ อันที่สองคือ Blitz ครับ อันเนี้ยจะมีอันดับที่มีของรางวัลเป็นรอบๆ ต้องจัดทีมมาสู้นะครับ อันนี้ แล้วก็จะมีพวก buff ประจำ season ต่างๆ ว่าเฮ้ยธาตุไหนแรงอะไรแบบนี้ ส่วนตัวคะแนนเนี่ยคือยิ่งจบไวคะแนนยิ่งเยอะ ส่วนการต่อสู้จะสู้ทีละห้องตามใน footage ที่ให้เห็นตั้งแต่เริ่มเลยนะ ต่อไปคือแนะนำระบบไต่หอคอยสวรรค์ระฟ้าครับ ไอหอคอยนี้ตอนนี้มีสองฝั่งครับตามหน้าตู้ตัว limited เลย เช่น หอคอยไอดอลแสนกลที่เปิดให้ดูอยู่ ก็จะมีพวก buff damage ให้ก็คือ ดันทเลียครับที่เป็นตัวหน้าตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ถ้าเกิดใครไม่เปิดก็จะมี buff damage ตัวอื่นเหมือนกันนะแต่ว่าจะได้น้อยกว่าหน่อยนึงครับมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณมันได้น้อยกว่ากันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับห่างไม่เยอะนะพอเราผ่านแล้วในแต่ละชั้นก็จะได้รับเหรียญมาบ้างครับแล้วก็ได้รับเพชรมาบ้างครับส่วนตัวเหรียญก็จะมีร้านค้าให้สามารถเอามาแลกของอัพตัวละครแล้วก็มีบัตรกาชา เอส อาร์ เหมือนเดิมครับหมายถึงเหมือน arena นะก็จบเรียบร้อยครับคือตอนนี้เนี่ยเกมมีช่วงกิจกรรมฮาโลวีนอยู่นะซึ่งมันจะหมดเขตที่วันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้แล้วมันแจกเยอะมากๆแค่คุณเข้าเกมทุกวันรับตั๋วสุ่มกาชา เอส เอส อาร์ แล้วก็ตัว limited ทุกวันวันละสิบใบ สิบสี่วันใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดหนึ่งร้อยสี่สิบใบอะคุณนี่ไม่นับว่าข้างบนก่อนหน้านี้ที่เราพูดไปมันมีแจกอีกนะแจกเยอะแบบเยอะประชดประชันเลยถ้าถามว่าโอเคเราชอบส่วนไหนของเกมนี้สำหรับลุงแล้วกันเนาะชอบ art ทู ดี ครับเพราะว่ามันละเอียดแล้วก็มันสวยมากส่วนตอน สาม ดี ที่สู้มันก็ออกเป็นน่ารักน่ารักจิบิจิบิแต่มันมีทรงเท่ๆอยู่เหมือนกันในบางท่านะฉะนั้นก็อย่าลืมสนับสนุนเกมคนไทยกันนะครับโหลดมาเล่นได้เลยมีทั้ง iOS และก็ Android ครับส่วน community ก็มีนะครับในเพจ Facebook ก็คอยอัปเดตตลอดเวลาเหมือนกันเห็นโพสต์กันทุกวันเลยก็อย่าลืมมาสนับสนุนเกมคนไทยกันนะครับสุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ